ก็มาบินกับ X360 วันนี้เหมือนเดิมนะครับ
ใส่แบตใส่แบต
เฮ้ยบินไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
บินไม่ได้อันนี้มันหลุดอ่ะ
เออเฮ้ย
อันนี้มันหลุดอ่ะมันไม่รู้หลุดหายไปไหนวะ
มันไปทางไหนวะ ไอ้ห่าแล้วจะบินยังไงวะเนี่ย
เออใช่ เออบินไม่ได้เนี่ยไอ้นี่หลุดเนี่ย
อีกข้างหนึ่งมีไหม
อีกข้างหนึ่งมีแต่อีกข้างหนึ่งมันไม่มีไง
เอาอย่างนี้ก็ถอดอีกข้างหนึ่งมาใส่ข้างนี้
แล้วข้างนี้มันก็ไม่มีดิ
เอองั้นถอดข้างหน้ามาใส่ข้างหลัง
โอ้ผมไม่บินแล้วนะ
เอางั้นมึงไม่ต้องบินหรอก
เฮ้ยมันหลุดไปไหนวะเนี่ย
คนกรุงเทพแน่นอนมาลักไปอ่ะเออแล้วมันจะบินได้ไหมล่ะ CG มันต้องเพี้ยนแน่นอน
CG เพี้ยนแน่เลยอะ แต่ไม่เป็นไร
มาถามจริงๆ
ไหนไหนก็ไหนไหนละอะ
ถามจริงๆ
ฮะ
ไอ้สองคนนี้เป็นเอามากไหมเนี่ย วันนี้
เนี่ยเบรกก็เปื้อนด้วยเห็นไหมเนี่ย
บินไงวะ
เบรกเปื้อนไม่ได้เช็ดเลยอะ
หางก็เปื้อนเฮ้ยมันมีรอยหญ้าสีเขียวๆ
แต่ที่สำคัญในเนี่ย CG มันเสียแล้วมันบินไม่ได้แล้วCG มันไม่ได้แล้ว
แต่ผมชอบไอ้นี่เลยฟินนอนมากเลยนะ
นอนฟิน
ฟินนอนมันจิ้มจี้ดี ดูนะครับไอ้สองคนนี้เล่นฮอ เอาตรงนี้ละ ถ้าลมมานี่กูเปิดกันหมดเลยเนี่ย
<laughs>
กิ๊บไหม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  โอเค กิ๊บ แต่ว่ามันบินได้นะไอ้ตุ่มๆมันขนาดไอ้ตุ่มๆมันไม่มีอ่ะ
มันบินได้แต่มันหมุนไม่อยู่ในแกนเท่านั้นแหละ
เพราะว่า
มันสำคัญหมดแหละ
กระทั่งสติ๊กเกอร์ที่ไปแปะใช่ไหม
สติ๊กเกอร์แปะนี่คือก็ไม่ได้นะ
ถ้าแมงวันบินชนปึ้งนี่เซทันทีเลย
เซเลยอ่ะ
มันเป็นเครื่องบินกระดาษแล้วมันเป็นเครื่องบินอะไรวะ
<laughs>
ชักปวดหัวแล้วว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ย
พัก 3D นะครับพัก 3D
เอาไม่ใช่พักความหวังเก่าเหรอ
ช่วงนี้ <laughs>
พัก 3D ลงปีไหนวะเนี่ย ทั้งพักมีกี่คนทั้งพักมีกี่คนในพัก 3D เนี่ย
พัก 3D คือไม่ได้คือหยุดเล่น 3D
หยุด อ๋อหยุดการบิน 3D แล้วดันบอกมาด้วยว่าพัก 3D ไอ้พัก
มาบินแบบฮอปเดินทางกันบ้าง
3D เราก็อยากจะรู้ว่ามันมีกี่คนแล้วใครเป็นหัวหน้าพรรคจะลงปีไหน พรรค 3D
โอ้พักนี้ต้องใช้เงินเยอะเนี่ยพักเนี่ย
อ๋อพรรคนี้ใช้เงินเยอะ
เงินเยอะเลยแหละ
ตกมาทีนึง
ต่อไปทีนึง
<laughs> แม่งเปลืองน้ำตาลด้วย
<laughs> เป็นเบาหวาน
พอเล่นไป เล่นไปเล่นมาเครียดคว้าขวดน้ำหวานมากินทำไมได้
<laughs>
บอกโอ้แบบเมื่อกี้นี่เครียดว่านู้นเราล่วงในป่ากระโพด <laughs> แต่ละอย่างเดินนี่หอบรับประทานเลยโอ้แต่เบสนิ่งกริปอะเบสเป็นเส้นเดียวกันเลยดูนะเบสอะ
เออ เป็นเส้นเดียวเหมือนขนเลยนะ
เฮ้ย ขนเลยวะ
ขนหน้าแข้ง
มันหยิกนะเนี่ย
แต่เส้นนี้มันไม่หยิกนะ
ตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะ
ตรง ตรงเป๊ะเส้นนี้ตรงเป๊ะเลยวะ
เออเป๊ะเลยเออไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรเลย ขอดูเส้นหางหน่อยเส้นหางหมุนหันหลัง เป๊ะไหมเป๊ะไหม เออเป๊ะเลยเป๊ะเออ
เป๊ะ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  เป๊ะเป๊ะมันดีดหินเข้าตากูเป๊ะเลย
ตาบอด
ช่วงนี้พัก 3D ก่อน
เอาภาค 3D แก จะลงเลือกตั้งตอนไหนวะเนี่ยภาคเนี้ย
โอ้โหบินแบบว่าเลียดพื้นครับนี
เดี๋ย่วก็ไปเป๊ะคนฝั่งนู้น
<laughs> พี่เขาคงจะเบื่อหน่ายเรามากเลยนะพี่คนนี้
นานๆก็จะมาเล่นทิ้ง พอทำใจได้ก็ค่อยมาใหม่ นิ่งอะเนาะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งหาอะไรบินวนไปวนมาอยู่เนี่ย หมุนกล้องตามแทบไม่ทันนะขนาดบินเดินทาง
บินเดินทางสูงมันง่ายไปมันต้องบินต่ำๆอย่างนี้
เหรอ
นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ถ้าบินไม่หรอกถ้าบินสูงก็มีแต่เทวดาเนี่ยที่จะใส่บาตรถ้าบินต่ำๆนี่ก็ประชาชนชาวบ้านเนี่ยก็ยังใส่ได้
ช่วงนี้พัก 3D แล้วกัน
พัก 3D ลงสมัครรับตอนไหนวะนะ
ลงสมัคร เอาได้เลยครับพี่อยู่ในนั้นพี่หยิบเอาเลย
สนใจอะไรหยิบเลยครับ
แล้วก็เอาตังวางให้ผมด้วย
ตอนนี้
<laughs>
ไม่ต้องการตังค์ครับต้องการน้ำหวาน
น้ำตาลลด
น้ำตาลลดเบาหวานขึ้น
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อตัวนี้มาใส่แล้วไม่ได้แล้วเพราะว่า
เมื่อกี้มันบินถึงว่าทำไมมันเอียงไปข้างนึง
มัน มีขายไหมแค่ตัวเดียวตัวเนี้ย
มี
มีปะ ที่ไหนวะ
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าสนาม
อืม
ไหนที่เล่นฮอเยอะๆมันก็ไปปลดของเขามาเลย
<laughs> ดึงออกมาเลย
จบ ยุ่งยากเขาคงไม่ว่าอะไรเรามั้งเราหน้าด้านขอขนาดนั้นน่ะ บอกผมบินไม่ได้ครับผม เครียด เนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่มีเบาหวานผมขึ้นเข้าโรงพยาบาลมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็เพราะไอ้นี่เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนี่เนี่ย
ไฟตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวฮะ โอเค
<laughs> โอเคโอ้ยโอเคมันอยู่ EMS ตอนนี้มันออกไปแล้วเมื่อก่อนมันอยู่น้ำจั่น